ครับก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TEE SEE Channel นะครับ ก็วิดีโอนี้สำหรับใครที่ซื้อจอย T3 X สาม Controller มาแล้วนะครับ แล้วใช้งานกับตัวแอปพลิเคชันที่มากับตัวจอยไม่ได้นะครับ แอปที่มากับตัวจอยจะชื่อว่า Shooting plus V สาม นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานไม่ได้นะ ผมจะแนะนำอีกแอปหนึ่งก็คือแอป Gamepad Plus นะครับ ซึ่งแอป Gamepad Plus นะครับจะทำงานคล้ายๆกับ Shooting Plus นะครับ เพียงแต่ว่าตัวแอปพลิเคชัน Gamepad Plus เราจำเป็นต้อง Activate นะครับ แต่ว่า Shooting Plus เราไม่จำเป็นต้อง Activate นะครับ เราสามารถตั้งค่าเทียบปุ่มกับจอย แล้วก็เล่นได้เลยนะครับผม โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปิดแอปพลิเคชันนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Gamepad Plus เราจำเป็นต้องเปิดแอป แล้วก็มีการ Activate นะครับ แล้วก็เซตจอย โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานนะครับ Gamepad Plus นะครับก็จะเป็นรูปไอคอนแบบนี้นะครับ การใช้งานก็คือให้เราเปิด Open ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Activate ในส่วนของตัวจอย T3 X สาม นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ เราจำเป็นต้องเปิดโหมดพวก Wireless Controller นะครับ ซึ่งผมจะแนะนำเป็น สอง โหมดแล้วกันนะครับผมก็คือ อาร์ บี บวก Home นะครับ ให้เป็น Xbox Controller หรือ B บวก Home นะครับ ให้เป็น Wireless Controller นะครับผม โอเค ในส่วนนี้เดี๋ยวเรามาเปิดการรันทับหน้าจอก่อนนะครับ ตรงนี้กดเปิดเลย ถ้าเกิดมันเป็นตัวหนังสือสีแดงทั้งหมดนะครับ ให้เรากดเปิดให้เป็นสีเขียวทั้งหมดเลย เลื่อนหาแอปพลิเคชันนะครับ ก็เปิดรันทับแอปอื่นนะครับ จากนั้นก็ back กลับ คุณก็จะเห็นในส่วนของไอคอนแบบนี้ขึ้นมา ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับ เป็นการเปิดทั้งหมด เสร็จแล้วเหลือขั้นตอน Activate นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปเลย ในส่วนของการ Activate นั้นนะครับ ให้มากดในส่วนของ Wireless Pairing นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เขาจะบอกให้เราไปเปิด ยู เอส บี Debug นะครับ แล้วก็ Wireless Debug เราก็ Go to Open นะครับ เลื่อนลงไปด้านล่าง ตอนนี้เราเปิดในส่วนของ ยู เอส บี Debug แล้วนะครับ ให้เราปิดแล้วก็เปิดใหม่นะ ก็กดตกลงตรงนี้นะครับ รอเวลานับ นับเสร็จแล้วก็กดตกลง เรียบร้อยเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ให้เรามาดูการอนุญาตนะครับ ทับซ้อนบนหน้าจอการตั้งค่านะครับ ตรงนี้เปิดปิดใหม่ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดกลับไป จากนั้นก็ให้เรากดที่ Go to Open อีกรอบนึง แล้วก็ไปที่โหมดนักพัฒนาครับ ก็จะเป็นตรงนี้การแก้ไขจุดบกพร่องไร้สายนะครับ กดเปิด เสร็จแล้วกดกลับไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ พอกลับมาที่ตัวแอปพลิเคชันแล้วนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดสักครู่หนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราเคยเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตัวแอปพลิเคชันมันจะเรียกหาหรือ activate ให้เองเลยทันทีนะครับ ก็กดในส่วนของ Wireless Pairing ไปก่อนครับ เสร็จแล้วก็รออ่าตัว next step นับให้จบแล้วก็กด next step ไป คุณจะเห็นหน้าต่างตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่การแก้ไขจุดบกพร่องไร้สายนะครับ ตรงนี้กดเปิดเข้าไป จากนั้นกดเปิดปิดในส่วนของการแก้ไขจุดบกพร่องไร้สายใหม่นะครับ พอเรากดเปิดปิดแบบนี้แล้วนะครับ ในส่วนนี้ผมเคยเชื่อมต่อแล้วนะครับตัวแอปพลิเคชันมันอาจจะไปรันข้อมูลเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมต่อตัวจอยนะครับ กด อาร์ บี บวก Home ไฟจะกระพริบอยู่ที่เลข หนึ่ง สอง สาม นะครับ ไปเปิดบลูทูธนะ แล้วก็กดเชื่อมต่อ ตอนนี้ผมได้ทำการเชื่อมต่อจอยแล้วนะ เป็นโหมด Xbox Wireless Controller นะครับ พอเสร็จแล้วผมจะลองในส่วนของการเล่นเกมดูนะครับ จะเป็น FIFA Mobile นะครับหรือ เอฟ ซี Mobile ตอนนี้ยังไม่สามารถกดเปิดได้นะผมต้อง activate ก่อน รอในส่วนนี้ก่อนนะครับ ไปที่การแก้ไขจุดบกพร่องไร้สายนะครับ กดเปิดปิดแบบนี้ ถ้าหากแอปพลิเคชันมีการแบบ reload บ่อยๆ แบบนี้นะครับ เราทำการลบตัวเดิมออกนะ มันจะมีข้อมูลเดิมอยู่นะครับของแอปพลิเคชัน เดี๋ยวเราลองกดไปดูนะ ถ้าเกิดตรงนี้ run ไปไม่ได้นะครับ ให้เรากดไปที่การตั้งค่าของมือถือของเราเลยนะครับ ผมไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติม ก็ไปที่เมนูโหมดนักพัฒนานะครับ จากนั้นเลื่อนลงไปที่การแก้ไขจุดบกพร่องไร้สายนะครับ จากนั้นทำการลบในส่วนของข้อมูลชุดเดิมออกนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับทำการไม่บันทึก อันนี้ก็เช่นกันนะครับ พอลบออกเสร็จแล้ว เราก็กลับไปที่ตัวแอปพลิเคชันใหม่นะครับ จากนั้นก็กด activate ใหม่ทำการกดตกลงนะนั้นก็รอแล้วก็ทำการกด next step ไป ไปที่การแก้ไขจุดบกพร่องไร้สายนะครับ กดเปิดปิด เสร็จแล้วให้เรากดที่จับคู่เข้ารหัสนะครับ ตรงนี้ ก็จะได้รหัสชุดนี้มานะครับ แล้วก็กดใส่ จากนั้นก็กด active นะครับ จากนั้นกดกลับไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ มาดูว่ามันจะ activate ให้หรือเปล่า ลองเล่นดูครับ ลองกดเล่นดู ก็ถ้าเกิดว่าเรากด next step แล้วอะไรแล้วก็ไม่ได้นะครับ สิ่งสุดท้ายที่เราจะต้องทำคือการลบไฟล์ขยะแล้วก็รีมือถือใหม่นะ เปิดปิดใหม่นั่นเองนะครับผม ก็ให้เรามาที่ตรงนี้ก่อนนะครับทำการลบไฟล์ขยะก่อนนะครับ ตรงนี้ให้เรากดรีให้หมดนะครับ กดซ่อมแซม กดทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับผม จากนั้นก็รีเครื่องนะครับ โอเคนะครับ พอเรารีเครื่องเสร็จนะครับ เราก็เชื่อมต่อตัวจอยนะครับ ในส่วนของโหมด Xbox Controller เนี่ย มันจะเชื่อมต่อยากนิดนึงนะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม Home นะครับ แล้วก็กดที่ชื่อของตัวจอยได้เลยนะครับผม กดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับทำการ Activate ใหม่ ก็พอมีการรีนะครับ เราก็ต้องเปิดใหม่นะ ก็มากดที่ Open นะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของบางส่วนที่ปิดไปนะครับ แล้วก็เปิด จากนั้นก็ back กลับ แล้วก็ทำการ activate ใหม่ ไปที่โหมดนักพัฒนานะครับ ของผมก็จะอยู่ที่เวอร์ชัน เอ็ม ไอ ยู ไอ นะ เป็นโหมดนักพัฒนาแล้วนะครับ จากนั้นกลับมาแล้วก็กดตามไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเลื่อนลงไปที่การแก้ไขจุดบกพร่อง ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้กดเปิดติ๊กถูกแล้วก็มากดที่ตกลงนะครับ ตรงนี้หลังเวลานับเสร็จ จากนั้นนะครับ จากนั้นก็ไปที่การแก้ไขจุดบกพร่องไร้สายนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ทำการเปิดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ลบอันเดิมออกก่อนนะครับ ไม่บันทึกจากนั้นก็กดกลับไปที่แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็กดที่ Wireless Pairing นะครับ รอเวลานับนะครับ นับจบแล้วก็กดที่ next step ไป โอเค พอมาถึงหน้านี้ไปที่การแก้ไขจุดบกพร่องไร้สายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดเข้าไป ปิดแล้วก็เปิดใหม่นะ ก็จะมีส่วนหน้าต่างให้เราใส่โค้ดตรงนี้นะครับ กดที่การจับคู่ด้วยการใส่รหัสนะกดขึ้นมา จากนั้นก็ใส่รหัสเซตนี้เข้าไป เสร็จแล้วก็กดที่ active นะครับ กด active เสร็จแล้วรอ จากนั้นก็กดไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็กดเปิดเกมขึ้นมานะ พอมันเสร็จแล้วนะครับ มันจะสามารถเปิดเข้าเกมได้นะ เมื่อกี้มันบอกว่า activate fail ก็จริงนะ แต่ว่ามันสามารถใช้งานได้นะ พอเสร็จแล้วเราก็ลองกดเข้าเกมดูนะครับ ถ้ากดได้ก็คือใช้งานได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็คือรีใหม่ เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ รีเครื่องใหม่เลย เดี๋ยวเรามาลอง test เล่นกันก่อนนะครับ ในส่วนของการตั้งค่านี้นะครับ ตั้งค่าเหมือนกับที่เราตั้งในแอปพลิเคชัน Shooting plus V สาม เลย ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้งานนะครับ ก็จะตั้งแบบเดียวกันเลย ก็วิธีการตั้งค่านะครับ ก็กดที่ปุ่ม Start นะครับ กดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ กดพับลงไปแต่ที่หน้าจอว่างนะครับ กดปุ่มที่จอยนะครับ เราอยากได้ปุ่มไหนไปวางไว้ที่ปุ่มที่หน้าจอตรงไหนนะครับ เราก็สามารถเอานำไปวางได้นะครับ เสร็จแล้วก็กด Finish สำหรับการตั้งค่านั้นนะครับ อยู่ที่เราตั้งค่านะว่าจะถนัดแบบไหนนะครับ ประมาณนี้ครับ ในส่วนการใช้งานก็ พอเราตั้งค่าปุ่มพวกนี้เสร็จแล้วนะครับ หากเราต้องการจะให้มันยิงแบบลากหรือให้มันยิงแบบ macro ต่างๆนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ตัวปุ่มนะ กดเข้าไปที่ตัวปุ่มได้เลยนะครับผมกดเข้าไป ผมก็จะเป็นปุ่ม Y นะครับ กดเข้าไปแบบนี้ มันก็จะมีเมนู macro ให้เรานะครับ ก็คือจะแบบ key double ไหมนะครับ หรือแบบ pop up แบบสไลด์นะครับ แบบเทอร์โบไหมยิงแบบแรงแบบ macro ไหมนะครับ เขาก็จะมีบอก หรือจะเอาปุ่มนั้นไปผูกกับอนาล็อกซ้ายหรืออนาล็อกขวาก็ได้นะ อันนี้ก็อยู่ที่เราจะตั้งค่า พอตั้งค่าเสร็จแล้วคุณกด finish แล้วก็ออกมาจากหน้าของการตั้งค่านั้นนะครับ แบบนี้คุณก็มาเล่น โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะในส่วนของการใช้งานสำหรับใครที่ซื้อจอย T3 X สาม มาแล้วใช้งานตัว Shooting Plus V สาม ไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับ ให้เราเลือกใช้นะก็คือแอป Gamepad Plus นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับ เป็นระบบของ Android เท่านั้นนะครับผม ในส่วนของ iOS ถามว่ามีไหมมันเคยมีนะครับ แต่ว่าตอนนี้อาจจะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าตัวแอปพลิเคชันมันไม่ได้พัฒนาต่อหรือมันไม่ได้รองรับในส่วนของระบบ iOS รุ่นใหม่ๆนะครับ มันก็เลยใช้งานต่อไม่ได้แล้วในส่วนของ iOS นะครับ แต่ก่อน Shooting Plus กับแอป Gamepad Plus นะครับ เคยใช้งานได้กับระบบ iOS สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ประมาณนี้ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งาน ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะผม หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับ มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ